สวัสดีทุกคนจ้า เดี๋ยวสิพาลงไปเลาะ กำลังจอบว่าสิมีผู้ใดมาซื้ออีก สวัสดีทุกคน ผู้ใดที่ส่งข้อความหาเฮานี่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเฮาเปิดอ่านที่หลังนะคะ เดี๋ยวเฮาสิพาลงไปเบิ่งฟาร์มยามมื้อแลงไปเลาะเบิ่งเนาะ มื้อนี้อัน ตอนบ่ายมาบ่ทันได้ได้ไปเบิ่งฟาร์มอยู่ค่ะ เดี๋ยวพาลงไป มีอินเทอร์เน็ตป่ะนี่ โอเค มีอินเทอร์เน็ตอยู่ เดี๋ยวสลับหน้ากล้องกัน เห็นปะคะ ค่ำแล้วนะคะอยู่นี่ค่ำแล้วเด้อ เปิดไฟให้หมูแล้วนะคะ เบิ่งกัน คือรีสอร์ทปะ <laughs> ช่วงนี้ยุงหลายหลายคือกันเด้อ เขาได้มาแบบฉีดยากันยุงให้หมูนะคะ ยุงหลายค่ะ อยู่ในสวนยางพร้อมเนาะ ยุงมันก็จะแบบหลายจักหน่อย คันแห้งบ่เปิดไฟเลยกับแห้งแบบ แห้งหลายอะค่ะ นี่ไผ่บ่ทันเอาเคยเขาเคยรีวิวไปแล้วนะ รีวิวช่วงหัวค่ำ นี่พามาดู พี่ใส่หยังไรยุงอัน อ๋อพี่ใส่กะใส่หลอดไฟเหลือง ฉีดยากันยุงค่ะ ฉีดสเปรย์เลย ยุงหลายช่วงนี้ เดี๋ยวพามาดูก่อน นี่คอกนี้คอกแม่พันธุ์นะคะ ที่เหลืออยู่นะ กำลังโตเลย นี่พามาดู นะคะ ที่คอกแม่พันธุ์เขาเด้อ ที่เขาเหลือไว้นะคะ เป็นแม่พันธุ์สาวทดแทนนะ กำลังใหญ่ค่ะ นี่พามาดูเลย กำลังงาม มาไหลเบิงทีละขอก งามบ่ อืม นี่คอกหมูขุนค่ะ คอกหมูขุนสาม สามเดือนครึ่งอ่ะเนี่ย ว่าชุดเดียวกันกับอันนี้ แต่พวกนี้จะเป็นสามสาย มันจะโตใหญ่ค่ะ นี่สามเดือนครึ่งนะหมู อายุนับจากเกิดนะคะ นับจากเกิดนะ ก็สิโตประมาณนี้ หกสิบเจ็ดสิบโลค่ะ นี่ พามาเบิง พวกนี้สองเดือนครึ่ง คอกละสามสิบตัวค่ะ เพราะช่วงนี้ หมูจะหนาแน่นจักหน่อยหมูหลาย คราวนี้หมูน้อยนะคะ เพิ่งเอาลงได้จักสัปดาห์ ลงหนึ่งสัปดาห์ คำนับเป็นอายุก็จะประมาณ หกสัปดาห์ นี่ พามาเบิง บ่มีเวียกเนาะเฮ็ดคือจังแบบคนบ่มีเวียกปานใด อันนี้เป็นคอกรีดน้ำเชื้อนะคะ เรากำลังฝึกหมูอยู่เนาะบ่ทันได้เป็นมวยจักเที่ย เมื่อยละ มีคอกรีดน้ำเชื้อเข้า พ่อพันธุ์ที่ฝึกอยู่ตอนนี้มีสองตัวนะคะ อืม อันนี้ปากช่องห้านะ เห็นปะ คำเหรอเนาะไม่ก็จะแบบสีนวลๆอันนี้ดูลอกสองตัวที่เข้าไปเอามาใหม่ ใหญ่แล้วจักหน่อย ประมาณสองเดือน อายุ นี่ นี่พ่อพันธุ์ขาวนะ เป็นแรนจ้ะ รีวิวให้เบิ่งคำแล้วเนาะ อันนี้เป็นหมูขุนนะคะ ในคอกนี้เป็นตัวผู้ทั้งเบิดเลย เป็นเลือดร้อยนะ เป็นเลือดร้อย เป็นหมูขุนนะคะ เป็นตัวผู้ เป็นคอกเดียวกันที่กับคอกเบอร์หนึ่งอ่ะ แต่พวกนั้นจะเป็นตัวแม่เบิด พวกนี้จะเป็นตัวผู้ทั้งเบิดเลย ที่มีอยู่นี่สามสิบตัวนะคะ นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ใครว่าขุนเลือดร้อยบ่ใหญ่ ใหญ่อยู่เด้อ นี่ยาวๆเลย มีหมูขุนนะคะ หมูขุนเด้อ นี่คือหมูขุนนะ แต่เป็นเลือดร้อยนะคะ อืม ช่วงนี้หมูเฮาจะไอเนาะ น่ะเห็นได้ยินเสียงไอไหม แต่แบบมีทุเลาแล้วนะคะ เพราะว่าเฮาผสมยาในอาหาร มีหมูน้อยนะ นี่แม่พันธุ์สองสายคอกเดียวกัน อ๋ออันนี้ชุดใหม่พร้อมที่เอามาลง มันมีหน่อยๆสิบสี่ตัว นี่เป็นสองสายเด้ มีหลายอายุ รุ่นที่เจ้าของเอาไปจะเป็นรุ่นโตใหญ่ๆซ้ำโตข้างหลังอ่ะ แม่นว่าเป็นรุ่นนี้เนาะ เป็นรุ่นใหญ่ๆ น้องแนนใช่ไหม ซื้อแนนมันปะคะ นั่นแหละที่น้องเอาไปจะเป็นชุดเดียวกันกับโตใหญ่ๆกับข้างหลังอ่ะแหละ คันเป็น คันเป็นแม่พันธุ์แม่พันธุ์สาวแม่นบ่ที่ยานมลงไป ส่วนมากมันจะบ่ค่อยเป็นสัดค่ะ ถ้าบ่อีหลีอีหลออ่ะมันจะบ่ค่อยเป็นสัดเลย ทำ เป็น มันเป็นธรรมดาของแม่สัตว์อันแม่แม่แม่โตแรกหมายถึงมีลูกครั้งแรก มันจะเป็นแบบนี้ล่ะ ของพี่ก็เป็นโดนโดแต่โดนนเที่ย อ่าเฮาเอาพอพันธุ์มากระตุ้นค่ะอย่างแรกเลย เดี๋ยวทาบีจักอาทิตย์นึงเอามันออกมาแลน เอาออกมาแลนข้างนอกเลยค่ะ นี่ตัวนี้เราจะปลดนะ ตัวนี้ได้สิบหุ่นค่ะแล้วที่นี่มันเป็นสาวสองเนี่ยเราแต่ขามันบวม ขามันเป็นแผลเบิงเบิงมาค่ะเบิง รักษาบ่หายนะคะเดือนนึงแล้วเนี่ย เฮาก็เลยจะปลดมันนะคะเพราะว่ามันเฒ่าแล้วเนาะ สิบหุ่น นี่เฮาจะปลด คุณน้องแน่นเอาลูกเอาแม่พันธุ์ออกมาแลนก็ได้ค่ะ ออกมาข้างนอกอ่ะให้มันแลนเล่นเลย แลนเล่นให้มันเครียดจักหน่อยลองเบิง หรือว่าอดอาหารให้มันมือนึงก็ได้ค่ะให้มันเครียด ถ้าอดอาหารแล้วถ่ายอีกสักอาทิตย์นึง ค่ะบ่เป็นสัตว์อีหลีก็จังฉีดฮอร์โมนก็ได้ค่ะ ฉีดฮอร์โมนเหนียวนำเป็นสัตว์อ่ะ ที่ที่ลงคลิปไว้ฉีดนั่นค่ะแป๊บเดียวค่ะมันอ้วนนะ อ้วนอุดมสมบูรณ์ดีบ่ อืม เดี๋ยวพามาเบิ่งแม่พันธุ์ เออแม่พันธุ์ที่พี่ยานมลงมามือนั่น ได้จักมือเหรอวะ สามสองสามมือ มันเริ่มเป็นสัตว์แล้วนะนี่เห็นไหม เนี่ย จีมันมีน้ำเมือกออกแล้วเนี่ยหมูแม่พันธุ์ยานมมาสามมือ นี่นะคะนี่ก็นี่ก็เป็นสัตว์นะเฮาสิเบิ่งบืออื่นว่ามันจะนิ่งมานี่ก็เป็นสัตว์คือกัน เนี่ยซีโตที่เฮาเอาลงมา สามมือที่แล้วอ่ะมันเริ่มเป็นอาการเป็นสัตว์นะคะไปเบิ่งเด้อ เนี่ยค่ะ จีมันมีน้ำเมือกออกมาแล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ย แต่มันบ่ทันแต่นิ่งซื่อๆเดี๋ยวถ้าเบิ่งพรุ่งนี้ว่ามันนิ่งบ่เฮาก็จะทำการผสม สี่ตัวรวด เนี่ยไปเอาลงพร้อมกันเป็นสัตว์พร้อมกัน อ้วนดี อ่าคันอยากเร็วกะ เอาฮอร์โมนมาฉีดก็ได้ค่ะ เอาฮอร์โมนมาฉีดเบิ่ง บ่เกินเจ็ดมื้อเดี๋ยวมันก็เป็นสัตว์เอง นี่เป็น ช่องคลอดเฮานะคะ มีแม่พันธุ์ที่จะคลอดแค่บ่กี่โตนึงเนาะ มีสี่โต คลอดเดือนหน้าพวกนี้จะเอาขึ้นไว้ ขึ้นไว้ก่อนเพราะว่ามันบ่มีซ่องใส่ซ่องยืนเนาะ นางอันนี้ป่วยนะคะ มันบ่กินอาหารแหมเฮาก็เลยฉีดอะม็อกซี่กับยาแก้ไขให้ แต่ กินอาหารเบิดแล้วนะ เพราะว่าเฮาตอนตอนที่เฮาน่ะมันมันบ่กินนะคะ พอลงมากินแล้วฉีดยาให้พร้อมนะ เดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวนอนบ่ได้ นี่ มันป่วยนะตัวนี้ มันบ่กินอาหารค่ะมื้อเช้านี่ นอนเลยเฮาก็เลยฉีดยาแก้ไข้กับอะม็อกซี่ไป กินอาหารแล้วนะคะ ตอนบ่ายกลับมา กลับมาเบิงกินอาหารแล้วนะ อันนี้เป็นลูกหมูหย่านมที่หย่านมได้สามมือค่ะ ประมาณนี้ อายุมันก็วันนี้ก็จะเป็นยี่สิบเก้าวัน หย่านมที่ยี่สิบสี่มือนะคะ แต่เขาหย่านมมาแล้วสาม ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดมือแล้วค่ะ อายุหมูยี่สิบเจ็ดมือเราจะประมาณนี้เนาะ ให้อาหารหมูน้อยให้ทีละน้อยๆนะ ให้ทีละน้อยๆอย่าให้หลายเด้อ ให้ทีละน้อยๆ ให้มันกิน กินซ้ำนี่ก็คือเบิดก็คือเบิดเลยค่ะ ตอนกลางคืนบ่ต้องให้ ให้มันนอนเนาะยามมื้อคืนอย่าให้มันกินอาหารเด้อหมูน้อยเดี๋ยวขี้มันจะไหล นี่เป็นเทคนิคนึงนะคะสำหรับหมู อนุบาล ตอนกลางคืนบ่ต้องให้อาหารนะ ให้กินตอนกลางวันให้เพียงพอแล้วปล่อยให้มันนอนตอนกลางคืน มันจะบ่ได้ขี้ไหลแล้วก็อีข้อไล่ก็จะบ่ต้องบวมขึ้นนะคะ หมายถึงบ่ต้องทำงานเนี่ยเหมือนคืนนะแหมแล้วมันก็จะบ่เป็นโรคตาบวมแล้วก็จะบ่ขี้ไหล ให้มันกินอดๆอยากๆอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ <laughs> นี่ก็เป็นลูกหมูหย่านมเหมือนกัน จอบเบิง นี่ให้เบิง อันนี้จะหย่านมที่ยี่สิบเอ็ดมือนะคะ อายุหมูมือนี่ก็จะเป็น ยี่สิบสี่วัน เขาจะปกติมันอายุบ่เท่ากันค่ะแต่ว่าเขาจะหย่านมแม่มันให้ลงไปพร้อมกันเพราะว่ามันจะได้เป็นสัตว์พร้อมกันที่อย่างที่เขาเห็นอ่ะอย่างที่โชว์ให้เบิ่งอ่ะ หย่านมได้สามวันแล้วก็เป็นสัตว์เลยแล้วเป็นพร้อมกันด้วย ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนะคะใส่วิธีธรรมศาสตร์ก็คือเอาพอพันธุ์ออกมาล่อนะคะมันก็เป็นสัตว์พร้อมกันเลยแต่บ่แน่ใจว่าจะนิ่งพร้อมกันบ่แต่ว่ามันเริ่มเป็นสัตว์พร้อมกันทั้งสี่โตเลยนะคะนี่ก็ลูกหมูหย่านมที่เอาลงไปพร้อมกันเหมือนกัน นี่ ประมาณนี้ค่ะ อย่างที่บอกอาหารหมูน้อยสำคัญนะคะ ให้มันกินน้อยๆกินน้อยๆนะให้บ่อยๆแต่ตอนกลางคืนบ่ต้องให้เลยนะคะคือกินซ้ำนี่คือพอเลย เพราะว่าตอนกลางคืนจะบ่ให้มันกินนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็เบิดก็ปล่อยเลย พวกนี้ยังท่านยานมนะ นี่ แม่เห็นบ่คะแม่พันธุ์เฮาบ่ได้อ้วนโอ้บ่ได้ผอม ประมาณนี้ ตัวนี้ได้น้อยหน่อยได้สี่โต แม่สาวนะ แต่ลูกมันอ้วนๆนะมันมีสี่ตัวบางลูกมัน ง่ายปะ ลูกใหญ่จักหน่อยสี่ตัว เน้นๆสี่ตัว <laughs> อันนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะซองขอดเฮา จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกข้างหลังค่ำแล้วนะคะยี่นี่ค่ำแล้ว มืดแล้วนะคะเห็นปะมองไปมืดแล้ว ไม่รู้ว่าทางอื่นมืดคือเฮาบ่ อยู่ในป่าอย่างเนาะมันเกิดจะแบบมืดจักหน่อย มาดูหมูขุนข้อข้างหลังจะเป็นหมูขุนทั้งหมดเลย ชุดสามเดือน อายุสามเดือนนะคะ สามเดือนนับจากเกิดเลยนะเนี่ย นี่ค่ะประมาณนี้หมูขุน อาหารก็กินเบอร์โปรตีนสิบสิบสี่ เห็นมาชุดนี้สิบสี่ เนี่ยมันมีหลายรุ่นนะ หมูขุนเฮามีหลายรุ่น เดือนหนึ่งจะมีประมาณหกสิบตัวถึงแปดสิบตัวนะคะหมูขุนที่จะขายนะ นี่ชุดสามเดือนครึ่งเหมือนกัน ตัวประมาณนี้ค่ะให้เบิ่ง ลักษณะหมู ว่าเป็นแบบใด เพื่ออยากได้ลูกหมูน้ำเฮา <laughs> แต่เฮาบ่ทันมีขายนะชุดนี้ นี่ชุดนี้สามเดือนมันจะห่างกันสองสัปดาห์ค่ะ โดยประมาณ อืม อืม ฟาร์มเฮาบ่ได้ใหญ่นะคะ แบบ พอมีทุนเฮ็ด นี่ชุดนี้ ชุดนี้สี่เดือนจากเกิดนะ อีกเดือนนึงนะคะ ถึงจะได้ขาย นี่อีกหนึ่งเดือนถึงถึงจะได้ขายตัวบักใหญ่เลย อยากขายแล้วล่ะ มันตัวใหญ่แล้ว หนาแต่ว่า บางตัวจะเก้าสิบ มันละประมาณ นี่ชุดสี่เดือนนะคะ สี่เดือนจากคลอดนะ แสดงว่าหมูต้องหาเดือนตั้งจะได้ขายนะ อีกหนึ่งเดือนนะ หนึ่งเดือน นี่จะใหญ่ประมาณนี้แหละค่ะ มีหมูขุนอยู่ตอนนี้สองร้อย สองร้อยจักตัววะสองร้อยหกสิบตัว นี่นะคะ หลายรุ่นเด้อ นี่เฮ็ดตามกำลังเฮาเนาะ กำลังเฮาเฮ็ดได้ซ้ำนี่รายย่อยเนาะ อาทิตย์นี้ยากนำใบอนุญาตค่ะ นี่เฮาไปขอใบอนุญาต จะเฮ็ดใบมาตรฐานฟาร์มจะยากจักหน่อย ช่วงนี้ นี่ค่ะคันผู้ใดบ่ทันเคยเห็นฟาร์มเฮาอยากมาเบิ่งฟาร์มเฮา แต่เฮาบ่ได้ให้เข้าแต่แบบเฮามารีวิวให้เบิ่งว่าฟาร์มเฮาเป็นแบบลักษณะแบบนี้ล่ะ เป็นเพิงหมาแหงนยาวนะคะสามสิบคูณสี่สิบเมตร มีห้าโรงเรือนนะ มี หมูขุนสิบสี่คอกนะคะ มีซองคอดสิบสองอัน มีแม่พันธุ์อยู่สี่สิบแม่ ซ่องยืนสามสิบห้าอันนะคะ โดยประมาณนี้ค่ะจะเฮ็ดหมูขุน โมเมน แม่พันธุ์สี่สิบโตก็จะประมาณนี้ค่ะ ให้คลอดเดือนละสิบสองโต ก็จะประมาณนี้ หมูหมูที่คลอดก็จะได้ลูกหมูขุนประมาณร้อย โดยเฉลี่ยนะคะ นี่ให้ดูนะคร่าวๆ รีวิวให้เบิ่งแบบผู้ใดอยากมาเบิ่งฟาร์มเฮาฟาร์มเฮาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อะค่ะ มีคนโทรมาอยากเขามาเบิ่งฟาร์มเขามาศึกษาเนาะเฮาก็แบบช่วงนี้เฮาก็ย้านโรคเฮาก็บ่ได้ให้ผู้ใดเข้าให้รีวิวให้เบิ่งว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ เอาไปเฮ็ดก็ได้ โทรมาปรึกษาได้นะคะ ว่าเฮ็ดจั่งใดแบบใด นี่ ค่าไฟต่อเดือน ร่วมอยู่นี่ว่าเฮาจะร่วมไฟบ้านพร้อมนะคะแอร์สองตัวสามพันห้า ปั๊มน้ำด้วย นี่ปั๊มน้ำพร้อม ปั๊มน้ำแล้วก็ submerse พร้อมนะคะ submerse ดึงน้ำขึ้น แรงครึ่ง ปั๊มน้ำอันนี้ก็แรงครึ่งเหมือนกัน โดยตลอด ค่าไฟติดกับบ้านมาพอมาแอร์แอร์สองตัวก็ อ่าสามพันห้าค่ะบ่เกินนี้เลย บ่เกินนี้นะคะ มีเครื่อง นี่อ่าตู้แซ่พร้อมนะคะตู้แซ่หน้าร้านอ่ะที่อยู่หน้าเขียงเฮานะตู้แซ่เงี้ยวๆพร้อมนะคะตกเดือนละสามพันไม่แพงค่ะ ไม่แพงเด้เฮาว่ามันบ่แพงค่าไฟ โดยประมาณ นี่เป็นโรงอ่ะใส่เก็บอาหารนะคะ นี่รีวิวให้ดูเด้อว่ามันเป็นแบบนี้ล่ะลักษณะแบบนี้ล่ะ โตเนี่ยสามคูณสี่เมตร สามสิบคูณสี่เมตร กว้างสี่เมตรนะคะแล้วก็ยาวสามสิบเมตร คอกหมูขุนจะได้ เฮาเฮาแบ่งเป็นหกคูณยี่สิบโอ้ยหกคูณสี่เนาะ มันสิได้ยี่สิบห้าโตคันหกคูณสี่ ค่ะสี่คูณสี่สิได้ประมาณสิบห้าโตค่ะ สำหรับหมูขุนเฮาแบ่งเป็นแบบนี้ นี่เป็นไอเดียคร่าวๆนะ ที่คนอยากแบบเลี้ยงหมูขุน ต้องใส่ขนาดเท่าไหร่ อันนี้เฮาเฮ็ด ลักษณะตามร่องยางเลยนะคะ ร่องยางเฮากว้างเจ็ดเมตรเฮาก็เลย เนี่ยหลังคามันก็จะยื่นออกมาเมตรหนึ่ง ให้เบิ่งเด้อ ยื่นออกมาเมตรหนึ่งยื่นยื่นบ่ให้ฝนสาดไหม เมตรหนึ่งทั้งหลัง หาสิบเส้นประมาณนะคะ แล้วก็มีพื้นเดินข้างหน้าแบบนี้ หนึ่งเมตร นะ แล้วก็คอกอะกว้างสี่อันนี้สี่คูณสี่นะคะ สี่คูณสี่อันนี้ใส่หลายได้ใส่สิบเจ็ดตัวปกติจะได้ประมาณสิบห้าค่ะ นี่ มีวิธีจัดการของเสียจากฟาร์มแบบไหน แบบนี้ค่ะ นี่เด้อนี่มีเป็นส้วมหมู แล้วเฮาล้างน้ำเฮาแห้งนะคะเฮาล้างโลกมันก็จะมี นี่เลยหมื่นๆเนาะที่จริงขนาดจะรีวิวยามหมูเว้นให้เบิงแต่บ่เป็นอย่างเนี้ยมาขึ้นกับเบิงใดคือกัน เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนเออเนี่ยก็จะเป็นท่อระบายข้างหลัง เนี่ยถอดปิดเนี่ยน้ำจากอ่างหมู เปิดท่อได้ใส่แบบนี้ ปิด นี่แบบนี้ก็ได้นะคะปิดเนี่ยมีเศร้าก็ล้างออกเขาจะล้างทุกเศร้า ประมาณนี้มันก็จะมีท่อ เป็นล่างนะคะเฮ็ดเป็นล่างพื้นมันก็จะต่ำ ไล่ไปไล่ไป แล้วจะบอกมันจะเป็นท่อแล้วมันก็จะมีสระ สระขี้หมู มีบอกเกลอะก่อน ต้องเฮ็ดบอกเกลอะพร้อมนะคะ อยู่นี่เขาจะมีบอกเกลอะทุก ทุกเหล่าเลยนะคะมีห้าเหล่าก็บอกเกลอะห้าอันเนี่ยค่ะก็จะเป็นท่อไปนี่ก็จะเป็นท่อ ไหลไปไหลไปทุกเหล่าเลยนะคะเนี่ยนั่นก็จะเป็นบอกเกลอะนะ มีคนถามเนาะ เมื่อยแล้วล่ะ นี่ก็บอกเกลือนะ บอกเลย ประมาณนี้ ก็จะเป็นท่อไหลไปค่ะมันจะแบบคอยนะหมายถึง ทางชันลงไปนะคะ เนี่ยก็จะเป็นท่อไหลไปจนสุดมันจะมีสาขี้หมูอยู่ เนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นรางน้ำมาอย่างนี้เลยคือขี้หมูจะบอยู่เหล่าเหล่าหมูเลยนะคะ จะไม่มีเลย เหมือนมีคนมาซื้อหมูเลย แม่ไปขายหมูให้แน่ <laughs> มีคนมาซื้อหมู ทำเดี๋ยวได้หกโมงไปเขาปิดร้านแล้วยังมีคนมาซื้อหมูอยู่ อืม ลักษณะหมูหมูในฟาร์มเฮามีซ้ำนี่ค่ะน้ำต้องใส่ หกพัน ลิตร เช้า หกพัน เย็น หกพัน นะคะน้ำบ่พอนะคะน้ำล่างอ่ะ บ่พอนะคะ ขนาดแบบเป็นน้ำอัตโนมัติไหลตลอดเวลา เนี่ยบ่พอนะคะ ที่แรกเขามีสองถัง สี่พัน ลิตรบ่พอเขาได้มาเฮ็ดเพิ่มนะคะ ได้มาเฮ็ดเพิ่มต่อ หกพัน แปดพัน ถึงจะพอเลยค่ะนี่เนี่ยแบบ เบิร์ด สี่พัน แล้วมาต่อต่อตกน้ำแท่งอีเนี่ย ล้างเนี่ยมือเสาบ่พอนะคะ เพราะว่าเขาเปิดน้ำใส่อ่างให้หมูพร้อมเนาะมันก็จะแบบบ่พอต้อง แปดพัน ลิตรค่ะถึงจะพอสำหรับหมู ขนาดซ้ำเฮานะคะ แม่พันสี่สิบหมูขุนสองร้อยหกสิบ น้ำ หกพัน ลิตรบ่พอนะคะ บอกไว้ก่อนน้ำเนี่ยจำเป็นที่สุดนะคะ เขาใส่น้ำบาดาลนะเขาเรียกว่าน้ำบาดาลหรือเปล่าน้ำใต้ดินน่ะที่ดึงขึ้นมาเออน่ะล่ะ โอ้เมื่อยแหม่ ย่างไปย่างมาเมื่อยเมื่อย สำหรับคนที่แบบ บอกเขาว่าให้พูดภาษากลางหน่อยเบ้าได้อยู่เด้อแต่แบบบ่ค่อยถนัด <laughs> มาฟังมาจากทางอื่นพร้อม เข้าใจอยู่นะคะแต่บางทีมันก็แบบหลงหลงลืมลืม ประมาณนี้ เมื่อยแหม่ ย่างไปย่างมา เขามักหมูคอกไหนวะ คอกอ่ะหมูเลือดลอยอ่ะหมูขุนอ่ะเป็นตัวผู้อ่ะมันใหญ่แบบใหญ่เร็วอีหลีค่ะ ใหญ่เร็วคัก ไปเบิ่งกันสะอ่อน ผู้ใดส่งข้อความมาเดี๋ยวเฮาตอบที่หลังเด้อเพราะว่าตอนนี้เฮาไลฟ์อยู่นะคะ มันแบบบ่ค่อยถนัดตอบ เนี่ยใครวางแบบหมูเลือดลอยขุนแล้วบ่ใหญ่เฮาอยากให้มาเบิ่งคอกนี่คัก มันใหญ่เร็วอีหลีเนี่ย อืม เดี๋ยวนะมีคนอันนี้มาเดี๋ยวตอบก่อน ไปตอบข้อความอยู่นะคะ เนี่ยใครว่าเลือดลอยบ่ใหญ่ เฮาพิสูจน์แล้วว่ามันใหญ่อยู่เด้อ มันโตเร็วอยู่นะคะ เนี่ยหมูสามเดือนครึ่ง ตัวใหญ่นะอ่ะสามเดือนครึ่งจากเกิดนะ อืมใครว่าหมูเลือดลอยบ่ใหญ่เอามาขุนใหญ่ด้วยค่ะมีนี่แต่อยู่นี่จะมีแต่โตผู้ เนี่ย โตอยู่เด้อ ถ้าบ่มีบอกเกลอ อ่าคือจั่งซี้ค่ะ มันเป็นหลักการของ เฮายามเฮาไปขอใบอนุญาตฟาร์มค่ะ มันจะมีหลักการอยู่ว่าคุณต้องเฮ็ดบอกเกลอคันบ่เฮ็ดเขาจะบังคับให้คุณเฮ็ดยามเขามาตรวจฟาร์ม คันแบบชาวบ้านเฮาก็บ่เป็นหยังล้างลงก็ได้คันบ่ไปขอใบอนุญาต แต่เฮาเสลอไปขอใบอนุญาตพอเขามาตรวจจั่งซี้เขาก็จะแนะนำให้เฮาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ ประมาณเนี้ยค่ะคันเป็นบ้านเฮา กะคันบ่ไปขอใบอนุญาตฟาร์มก็บ่เป็นหยังเฮ็ดตามสบายเลยเฮ็ดแบบใดก็ได้ดอก แต่อันนี้เฮาแบบเซอเลอไปขอใบอนุญาตฟาร์มไปขอใบมาตรฐานฟาร์มอิหยังซี้แหม เฮาก็เลยแบบต้องเฮ็ดตามที่เขาบอกมาเขาแนะนำให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็เลยต้องเฮ็ดตามเฮาก็เลยจำเป็น แต่มันก็ซอยได้อยู่นะคะบอกเกลอะ ซอยตะเฮ็ดตกตะกอนน่ะแหม เออขี้หมูก็สิบ่ได้ไหลไป จากเดือนแล้วหมูเมื่อกี้นี่บอกหมูเลือดร้อยสามเดือนครึ่งค่ะ มันจะตัวโตกว่าหมูสาว หมูตัวผู้อะ คอกนั้นจะมีแต่ตัวผู้นะคะเป็นเลือดลอยที่ เฮาคัดออกไปจากแม่พันธุ์นะคะเลือดลอยพวกเนี้ย พวกนี้แม่พันธุ์อายุซ้ำกันพวกนี้เป็นตัวแม่ คอกนั้นเป็นตัวผู้นะคะคัดเป็นหมูขุน นี่เป็นแม่พันธุ์ของเฮาที่เฮาคัดขายช่วงเมื่อกี้นี่ค่ะ ช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วอะเนาะ เมื่อยแล้วไหม ค่ำแล้วพร้อม เดี๋ยวสิขึ้นเมื่อแล้ว เนาะเดี๋ยวไว้คุยกัน ช่วงต่อไปเด้อเดี๋ยวสิไปไล่ตอบข้อความคนที่ส่งข้อความมานะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อเดี๋ยวค่อยมา ใครผู้ใดสงสัยอย่างกับแชทมาถามข้างหลังก็ได้ค่ะ inbox มาก็ได้เด้อค่ะแบบสงสัยอะไรเนี่ยรีวิวให้เบิง เรื่อยๆนะคะ จะอัปเดตเรื่อยๆอยู่ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อ วันนี้สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีค่ะ